นอกจากน้ำป่าน้ำหลากที่ต้องระมัดระวังกันในช่วงหน้าฝนแบบนี้แล้วนะคะ อีกหนึ่งภัยใกล้ตัวที่ต้องระมัดระวังกันอย่างใกล้ชิดก็คือเรื่องของสัตว์มีพิษที่จะมากับน้ำเนี่ยนะคะ ล่าสุดเกิดเรื่องที่เป็นอุทาหรณ์เตือนใจผู้ปกครองนะคะ ต้องดูแลบุตรหลานของท่านในช่วงหน้าฝนแบบนี้อย่างใกล้ชิด เพราะว่าเกิดเหตุค่ะงูพิษหนีน้ำท่วมมานะคะ อาศัยขึ้นตามบ้านเรือน มากัดเด็กชายวัยหกขวบเท่านั้นเองเสียชีวิตที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ โดยนางสมใจแก้วสุขนะคะ ซึ่งเป็นมารดาของเด็กชายที่เสียชีวิตก็ร้องไห้แทบขาดใจทีเดียวนะคะ หลังจากที่ต้องสูญเสียลูกชาย ก็คือเด็กชายขวัญชัยพามณีหรือว่าน้องเชน อายุเพียงหกขวบเท่านั้นนะคะ ถูกงูพิษกัดขณะนอนหลับอยู่ภายในบ้าน ในตำบลนาดีอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์โดยเด็กชายขวัญชัยค่ะ พักอาศัยอยู่กับคุณตาคุณยาย เนื่องจากบิดามารดานั้นไปทำงานรับจ้างที่กรุงเทพก่อนเกิดเหตุค่ะ คุณยายก็พาหลานเข้านอนตามปกติ ก่อนที่หลานชายนั้นจะถูกงูกัด แล้วก็มีอาการหายใจไม่ออกอาเจียนตลอดเวลา จึงนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ ที่สถานีอนามัยใกล้กับหมู่บ้าน ก่อนที่จะส่งต่อไปที่โรงพยาบาลสุรินทร์แต่ว่าไม่ทันการเสียชีวิตซะก่อน ฟังเสียงคุณแม่น้องเชนค่ะ
ไม่ทราบค่ะแต่ว่ามารู้ตอนที่ว่าเขาอ้วกแล้วอะคือว่ามัน
ไม่ทราบว่าตอนไหนเพราะว่า เด็กมันเข้านอนก่อนเนี่ย
มีอาการเริ่มขึ้นแล้วพิษขึ้นแล้วจนแบบมัน อ้วกหมดแล้วอะ
มันอ้วกเลยล่ะ น่าจะพิษมัน
ข้าวเข้าอะไรออกมาหมดแล้ว
ขึ้น
แล้วก็ส่งไปที่โรงพยาบาลก็ไม่ทันแล้ว เขาเสียตั้งแต่ห้าทุ่ม
ส่วนบรรดาญาติๆที่ทราบข่าวนะคะ ต่างก็เดินทางมาให้กำลังใจครอบครัวที่ต้องสูญเสียเด็กชายขวัญชัยไปก่อนวัยอันควร ท่ามกลางบรรยากาศที่เศร้าสลดทีเดียวค่ะ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็ได้แจ้งเตือนไปยังผู้ปกครองทุกคนนะคะ ให้เพิ่มความระมัดระวังมากยิ่งขึ้นในช่วงนี้ เนื่องจากเป็นช่วงหน้าฝน มีสัตว์มีพิษชุกชุม ซึ่งก็จะหนีน้ำท่วมขึ้นมาอาศัยอยู่ตามบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนนี่นะคะ
เป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะคะ อย่างโดยเฉพาะช่วงน้ำท่วมเนี่ยเวลาลงไปในพื้นที่ชาวบ้านเขาจะบอกเลยว่าพยายามลงไปเดินในน้ำจะดีกว่า เพราะว่าในน้ำเนี่ยพวกสัตว์มีพิษเนี่ยจะไม่ค่อยอยู่ แล้วก็หนีมาอยู่ในส่วนที่เราสามารถเดินได้แทน เดินลุยน้ำแล้วก็ดูแลป้องกันเท้าด้วยการทายา แล้วก็รักษาความสะอาดอาจจะปลอดภัยกว่าโดนสัตว์มีพิษกัดนะคะ